ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวย ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ แอดบีรวย ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของน้องนา แล้วก็ตอนนี้น้องนาอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับนา
สวัสดีค่ะได้ยินไหมเอ่ย
สวัสดีจ้ะ โอ้ยได้ยินชัดแจ๋วแหววเลยเหมือนน้องมานั่งอยู่ในหูพี่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นขอบคุณมากนะที่โทรมาเล่าเรื่องในรายการ
ค่ะ
นะฮะน้อง
อยากเล่ามากค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
น้องเคยฟังรายการพี่ไหม
เคยเห็นใน TikTok ค่ะแบบ
จริงเหรอ
เลื่อนผ่าน ใช่ เพราะว่าแบบหนูชอบดูเรื่องผี
อ๋อเหรอเห็นพี่ใน TikTok ด้วยเหรอ
มีค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น
เฮ้ย
เอ๊ย ไม่พูดดีกว่า <chuckles>
<laughs> ทำไมอ่ะไม่รู้เป็นไร
แบบ เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็น แอ็กเคานต์ ใครค่ะ
อ๋อเอาจริงๆก็มีคนแชร์ไปเหมือนกันเนาะเนี่ยแต่ว่าใน TikTok จริงๆแล้วของเราใช้ชื่อว่าคืนเผาผีเลย
ใช่ ต้องไปติดตามแล้วค่ะ
นะ โอ้ยขอบคุณมากนาก็เป็น TikToker คนตามก็โอ้โหหกหมื่นกว่าแน่เยอะนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอย่างพี่นี่เขาเรียก TikToker ได้ไหม
ได้ค่ะ <chuckles> แค่เรามีผู้ติดตาม
<laughs> เอา
เราก็เป็น TikToker ได้ค่ะ
ล้อล้อเอาจริงๆนะสมัยนี้เนอะด้วยความเทคโนโลยีพี่ตอนนี้สี่สิบแล้ว
โอ
แล้วก็ไปเจอน้องๆตามที่เราไปถ่ายรายการอะไรเงี้ยฮะก็จะมีน้องๆหนูๆที่เป็นเด็กๆวิ่งเข้ามาบอกพี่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 นี่ไงพี่
้ ค่ะ
TikToker TikToker แล้วเออเด็กมันก็ดูเราจะ TikTok เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเด็กชอบเล่น
เออ
TikTok ค่ะ
ใช่ใช่อย่าว่าแต่เด็กเลยฮะก่อนนอนทุกคืนพี่ก็ดูทุกคืนแหละฮะแล้วก็สไลด์ไปนู่นนี่นั่นวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าในรายการคืนเผาผีนะครับน้องเป็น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 คนที่เล่าเรื่องผีอยู่แล้วถูกไหม
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวมาวันนี้ถือว่าเข้าสู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฮูกไฟของเราเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องนำเรื่องเรื่องหนึ่งมาฝากพวกเราเป็นประสบการณ์ที่น้องไปเจอเจอมาเมื่อสักประมาณหกปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่กรุงเทพฮะเนี่ยตั้งชื่อเรื่องว่าสบายดำ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือเรื่องนี้มันเกิดน่าจะประมาณช่วงอยู่ปี หนึ่ง ปี สอง ค่ะ
อืม
ก็น่าจะแบบ เอ่อ หก ปี หก ปีที่แล้วประมาณนั้นค่ะ ก็คือมันเกิดขึ้นในบ้านเลยค่ะ บ้านที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่บ้านหลังเดิม
อุ๊ย
ใช่ แล้วก็ห้องนอนที่เดิม
เออ ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดในห้องนอนเราเลย แบบที่ที่เรานอนอยู่ทุกวัน อ่า เดี๋ยวจะขอเท้าความก่อนว่า คือหนูอะเป็นคนที่ชอบ เหมือนเป็นพวกลองดีอะ หนูแบบอยากเห็นผี
เออ
แบบอยากลองมาก คือไม่ว่าเขาจะมีพิธีอะไรก็แล้วแต่ คือจะชอบไป จะชอบดู แล้วก็แบบชอบแบบเหมือนเขาบอกต้องทำวิธีนี้จะเห็นผีก็จะทำ
อืม
คือแบบก็อยาก อยากจะเห็นมาก ๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้เห็นเหมือนที่เราอยากเห็นอะ คือ คือเราอยากเห็นผี ในความคิดเรา ผีคือแบบ อุ๊ย ต้องโผล่มาตรงหน้าเรา ต้องแบบน่ากลัว ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรา เราอยากเห็นแบบนั้น แต่เราไม่เคยได้เห็นเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่กลัวผี ก็เลยแบบ ไปวัดบ้าง ไปนู่นไปนี่ คือแบบชอบดู ไปงานศพ ไปอะไรอย่างเงี้ย คือบ้าบอมาก คือแบบดูแบบชอบอย่างงั้นมาก จนไปเหมือนแบบ เอ่อ ไปวัดแล้วเหมือนเขาก็บอกว่า เออ ให้สวดมนต์ ถ้าสวดมนต์เนี่ยแบบมันอาจจะทำให้เราอะได้เห็นอะไรที่เราไม่เห็น หนูก็เลย เฮ้ย หรือว่าต้องไปสวดมนต์ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นสวดมนต์
อืม
ก็ อะ สวดมนต์จริงจังเลยค่ะ แบบว่าอ่านหนังสือสวดมนต์ อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบเล่มหนา ๆ อ่านแบบจบทั้งเล่มทุกวัน
ครับ
แบบสวดทุกวันก่อนนอน คือแบบสวดหมด ไม่ว่าจะบทอะไรก็สวด ๆ ๆ ๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันก็ ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี คือทำยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่เห็น จน เอ่อ มี มีวันหนึ่งหนูกลับมาบ้าน แล้วหนูก็สวดมนต์ แล้วพอสวดเสร็จหนูก็ขอแบบเหมือนอธิษฐานแบบว่าขอให้หนูแบบเห็นผี หนูอยากเห็นผี
โอ้โฮ
ก็ทำ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างเงี้ยแบบมาสักพักหนึ่งเลย จนรู้สึกแบบเริ่มจะท้อแล้วแบบว่า โอ๊ย มันไม่เห็นสักที อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ ไม่มีความกลัวเกิดขึ้นในหัวเลย ไม่ว่าใครจะบอกว่า เฮ้ย ตรงนี้ผีดุ อะไรผีดุ คือชอบไป แล้วก็ชอบไปแบบ แบบล่าท้าผีในแบบบ้าน้ร้าง
โอ
อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เออ
คือแบบซ่ามากค่ะช่วงนั้น แล้วทีนี้มันก็เจอจุดพีก ก็คือวันนั้นกลับมาบ้าน แล้วก็ หนูเป็นคนชอบอ่านนิยายผีด้วย ใช่ไหมคะ แบบชอบ ชอบอ่านหนังสือ ชอบอ่านนิยาย แล้วช่วงนั้นมันมี E-book แล้ว ก็คือแบบเหมือนยังอ่านในโทรศัพท์ได้ ก็มีไฟหัวเตียง ก็เปิดไฟหัวเตียงไว้แล้วก็นอน ซึ่งเตียงนอนในห้องหนูอะค่ะ มันเป็นเตียง สอง ชั้น ก็คือชั้นบนมันก็จะค่อนข้างใกล้กับเพดานนิดหนึ่ง คือถ้าเรานั่งเรายกแขนไปเนี่ยมันก็แตะแบบถึงเพดานแล้ว
อืม
เอ่อ มันก็จะใกล้นิดหนึ่ง ทีนี้หนูอยู่ชั้น สอง แล้วหนูก็นอน แล้วก็เปิด เอ่อ โคมไฟหัวเตียง
ครับ
หนูก็เล่นโทรศัพท์ไปแบบนอนตรง ๆ เล่นโทรศัพท์ไป แล้วก็อ่านนิยายผีไปด้วย แล้วแบบมันก็มีความแบบเหมือนมันก็ บิลด์ อารมณ์เราก็ประมาณหนึ่งแบบโอ๊ย มันน่ากลัวเนาะเออ
เออๆ เออ
มันน่ากลัว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่า โอ๊ย อยากเจอผีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่านไปเรื่อย ๆ สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เหมือน มีอะไรบางอย่างอะมันมาจ้อง แบบเหมือนเราอะรู้สึกว่ามันมีคนอะมองเรา
ครับ
คือหนูก็แบบอะไรมันมองเราวะ ก็เลยแบบ เลยมองผ่านโทรศัพท์ไป ใช่ไหมคะ พอมองผ่านโทรศัพท์ไป ก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดดำ สไบสีดำ
โอ้
หน้าดำ ผมยาวสีดำ
ครับ
คลานอยู่บนเพดานไปทางเท้าของหนู
เดี๋ยวนะ คลานอยู่บนเพดาน
ใช่ค่ะคลานแบบคลานกลับหัวอยู่บนเพดานอะ
เฮ้ย
คือแบบเขา เขาคลานไปทาง อุ๊ย พูดแล้วขนลุก เขาคลานไปทางเท้า เท้าของหนู แล้วพอหนูเห็นปุ๊บ คือเหมือนแบบหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์ลง แต่หนูแบบเหมือนยกโทรศัพท์ไว้ แล้วก็แบบมอง มองผ่านโทรศัพท์ไป เขาก็หันหน้าเข้ามาหาหนูแบบช้า ๆ แบบห้อยหัวหันมาหาช้า ๆ แล้วก็ฉีกยิ้มให้ทีหนึ่งด้วยฟันดำ ๆ แล้วก็แบบตาดำ ๆ แล้วพอจังหวะ
เฮ้ย
จังหวะนั้นที่หนูเห็นหนูก็แบบ <chuckles> แบบ <chuckles> อย่างเงี้ย แล้วหนูก็ ซวยแล้ว แล้วหนูก็ เอ่อ เอาโทรศัพท์เปิดเพลง แล้วหนูก็หยิบหูฟังแบบใส่หู แล้วก็หันข้างนอน เอาหมอนปิดหูแบบเอาอะไรปิดหู แล้วหนูก็ไม่อยากเจอแล้วค่ะ ไม่อยากเจอแล้วค่ะ ไม่อยากเจอแล้วค่ะ แล้วก็แบบเปิดเพลงอย่างนั้น แล้วก็หลับไปเลย ไม่รู้ตัวว่าหลับไปตอนไหน แต่ว่ามันกลัวมาก ใจมันเต้นแบบ ตุบ ๆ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  แล้วพอตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้ามาก็ มานั่งคิดว่า เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นจริง ๆ เมื่อคืนมันเห็นจริง ๆ ไหม หรือว่ามันแบบ มโนจิตไปเอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูอะไม่เคยเห็นผีที่เป็นแบบผีจริง ๆ แบบ
อืม
ต่อหน้าต่อตา แต่อันเนี้ยคือหนูเห็นแบบจำภาพได้ว่าใส่ชุดอะไร หน้าแบบไหน ผมแบบไหน แล้วคือแบบอยู่ใกล้แบบใกล้มาก แล้วหนูก็เลย โอเค นี่เป็นผีตัวแรกที่แบบหนูเห็นเต็มตา แล้วหลังจากนั้นหนูก็เลิกสวดมนต์ แล้วหนูก็เลิกไปทุกที่ คือโอเค หนูเห็นแล้ว คอมพลีต หนูไม่อยากเห็นอีกแล้ว แล้วก็กลายเป็นแบบกลัวผี แล้วก็ เอ่อ ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับผีอีกเลย แต่ว่าชอบฟังชอบเสพนะคะ แต่ถ้าไปลองเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เอาแล้ว
อืม ๆ ครับ อะฮะ
ค่ะ เรื่องมันก็มี มีประมาณนี้ที่แบบพีกที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอเลย แล้วก็ แต่ทุกวันนี้บ้านที่หนูอยู่ก็คือหลังเดิมนะ แต่ว่าหนูก็แบบสวดมนต์ แล้วก็ไปทำบุญให้เขา อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่หนูไปวัดก็ไม่รู้ว่าเขาอะเป็นใคร หรือว่าเขาตามมาจากที่ที่หนูไปลองดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้ แต่หนูก็แบบ เออ ขอขมาเขา แล้วก็ทำบุญให้เขา แล้วเวลากลับมาบ้านก็แบบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ เออ ใช้ชีวิตตามปกติ ก็ไม่ไปโฟกัสเรื่องนั้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่อยากนึกถึงเขาอีก อะไรเงี้ยกลัว
โอ้โฮ โอ้ คือเราเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยตา เห็นด้วยตาเนื้อของเราแหละ แต่เห็นผ่านโทรศัพท์ถูกไหม?
คือหมายถึงว่าโทรศัพท์อะค่ะ เราวางไว้ข้างหน้า ใช่ไหมคะ
อา
แล้วมันจะเหมือนแบบ ถ้าเป็นระยะเบลอมันเหมือนมันจะเบลอ ๆ ข้างหลัง ถ้าเรามองไกล ๆ มันจะเหมือนแบบอะไรเบลอ ๆ อยู่ข้างหลัง คือหนูอะมอง
อ้อ
มองเลยโทรศัพท์ไปแล้วก็เห็น
โอ้โฮ คลานอยู่บนเพดาน
ใช่ค่ะมาทะ <chuckles>
ไปทางปลายเตียงเรา
มาท่ายากด้วยค่ะ
ไม่ โอเค แล้วในการเห็นน่ะ พอเขาคลานตรงไป ไป ไปตรงปลายเท้าเราแล้วเนี่ย แล้วเขาหายไปยังไงอะ หรือว่าวุบไปเลย อย่างงี้เหรอ?
คือหนูไม่เห็นว่าเขาหายไหม เพราะหนูอะไม่มองก่อน พอหนูเห็นแบบเขายิ้มให้หนูแล้วปุ๊บ หนูก็หันข้างไปเลย หลับตาแล้วหนูก็เสียบหูฟังแบบใส่หูเอาหมอนปิดหน้าเลยแบบหนูไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหน
โอ้
แบบหนูปิด โอเค เห็นพอใจแล้วหนูก็หันเลย
โอ้โฮ เออ เอาสิ นะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเราในตอนนั้น ณ ขณะนั้นเราอาจจะยังเป็นเด็กอยู่ด้วยแหละนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่พอเห็นแล้วเนี่ย อ่า ตั้งแต่นั้นมาคงจะไม่แบบอยากเห็นอีกเลยถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ ก็ อืม ไม่เอาแล้ว <chuckles> ให้ไปลองเอง ก็คือแบบไม่เอาดีกว่า
เออ อ้าว ๆ ๆ เนี่ย นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหน แล้วก็เขาตามเรามาจากข้างนอก หรือเขาอยู่ที่บ้านเรา
อืม ไม่รู้ค่ะ
อ้อ แต่ว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว หก ปีแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เจอผู้หญิงคนนี้อีกเลยถูกไหม?
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
เออ อ้าว ถือว่าโชคดี เจอเขาครั้งเดียว เขามาทำให้รู้ว่าผีมีจริง
หนูก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ เหมือนแบบอยาก
เออ
อยากเห็นนักใช่ไหม ก็ได้เห็นเลย
เออ ๆ ๆ อ้าว นะครับ นาช่วยฝากช่อง TikTok หน่อย
ได้เลยค่ะ ก็ TikTok ของนานะคะ ชื่อช่องว่า ว่ากันว่านาเล่าเรื่องค่ะ ก็คือแบบอยากจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตที่เจอ หรือว่าเรื่องที่หนูสนใจ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับความหลอน ๆ น่ะค่ะ ก็ไปฝากติดตามกันได้ค่ะ
อืม ได้เลย แล้วก็วันหลังถ้าว่างสะดวกเรียนเชิญเนาะ แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่ไว้ด้วยสิ
ได้เลยค่ะ
เนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จัดรายการเสร็จเนี่ย พี่จะไปกดติดตามน้องเลย
ได้เลยค่ะ
ว่ากันว่านาเล่าเรื่อง
ใช่ค่ะ
นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากนะนา เป็นเรื่องสั้น ๆ แต่ได้ใจความ
ขอบคุณมากค่ะ ยินดีมากค่ะ
ได้น้อง ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป